ครีเอเตอร์คนดังเป็นชาวเอเชียนะคะ แต่ว่าอยู่ในลอนดอนค่ะ ตอนนี้ได้มาท่องเที่ยวในเมืองไทย แล้วก็เจอเรื่องหนึ่งที่เหมือนกับว่า โอ้ รู้สึกช็อกมากเลย คลิปนี้โพสต์ไปแค่ 10 กว่าชั่วโมงเองนะ แต่ว่ามีคนดูเกือบ1,700,000วิวแล้วค่ะ เขาบอกว่ามาดูสิเนี่ยฉันกำลังมาเดินช้อปปิ้งอยู่ในห้างในกรุงเทพมหานคร แต่ว่ามีร้านค้าที่แบบว่าฉันเข้าใจนะ ขายเสื้อผ้าแบบ plus size สำหรับสาวไซส์อวบอ้วน จริงๆ แอดมินก็เป็นแฟนคลับร้านพวกนี้เลยนะคะ <laughs> เขาบอกว่าฉันงงชื่อร้านน่ะทำไมถึงแบบว่า โอ้โห เจาะจงกันชัดเจนขนาดนั้น เธอดูชื่อแต่ละร้านสิ Fat Girl อย่างเงี้ยชัดเจนมากเลย BB Fat โอ้ Fat Shop Fatty and Fat Girl อย่างเงี้ย ไหนยังจะ Fat Beauty Pink Piggy Shop อย่างเงี้ย โอ้ plus size ไทยเลยคือชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ อะไรเนี่ย Love Calories <laughs> Plumber Girl Fat Cat Chubby อย่างเงี้ย โอ้ Jasmine Big Size <laughs> ฉันเห็นแล้วฉันแบบว่าแอบขำมาคือแบบว่าชัดเจนมาก แต่ก็ดีนะเธอ จัสตินมาคอมเมนต์บอกว่าไอ้แบบนั้นแหละฉันชอบเลย รู้ป่ะ ไม่ต้องแบบว่าพยายามจะทำให้ตัวเองไม่อ้วนแต่จริงๆแล้วอ้วน ฉันรู้สึกว่าเป็นแบบนี้แหละ โอเคเลยอะแคมี่บอกว่าอ้าวทำไมล่ะ คนอ้วนก็ไม่ได้หมายความว่ามีสุขภาพที่ไม่ดีนะจ๊ะจัสตินบอกว่าแหมถึงแม้ว่าจะมีน้ำหนักมาก แต่ว่าไม่ได้หมายความว่ามีน้ำหนักเกินนะเธอ เอบีบอกว่าอ๋อนั่นแหละคือร้านโปรดของฉันเลยนะ Fatty and Fat Girl อะมีแต่เสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลย C+ บอกว่าไม่เห็นจะต้องอายเลย ผู้หญิงที่มีรูปร่างท้วมอวบอ้วนออกจะน่ารักอัลเบอร์ตาบอกว่า โอ้ขอบอกเลยนะว่าฉันชอบมากๆเลยร้านแบบเนี้ยและเสื้อผ้าข้างในเนี่ยฉันได้แวะมาแล้วแต่ละร้านเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮันนี่บอกว่าอุ๊ย ถ้าฉันมาเมืองไทยนะ เธอช่วยบอกพิกัดหน่อยได้ไหมฉันจะไปช้อปปิ้งให้ครบทุกร้านเลยอะบราน่าบอกว่า โอ้โห เธอช่วยบอกพิกัดฉันทีเถอะ อยากจะรู้เหมือนกัน แต่ฉันมั่นใจเลยนะว่าเสื้อผ้าแต่ละอันเนี่ย น่าจะมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยดรีซี่บอกว่าฉันชอบมากๆเลย Fat Beauty เนี่ย ตอนที่ฉันไปเมืองไทย ฉันได้แวะไปที่ร้านนั้นด้วยนะมิเชลบอกว่าฉันไม่เข้าใจนะ คนอ้วนสาว plus size แล้วเป็นยังไง ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนไม่ดี พวกที่มีศีลธรรมไม่ดีสินั่นน่ะน่าตำหนิมากกว่า ฉันรู้สึกว่าไม่เห็นจะน่าขำตรงไหนเลย เลซี่บอกว่าโอ๊ย ถ้าเกิดว่าในสหรัฐอเมริกานะ ร้านค้าแบบนี้คนจะไม่ค่อยกล้าเข้าหรอก เพราะเดี๋ยวเขาจะหาว่าอ้วนไง สไลม์บอกว่าไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย รู้ไหมบางคนเนี่ยอาจจะ sensitive กับคำว่าอ้วนนะ แต่ว่าสำหรับคนไทยแล้ว เขาน่าจะมีวัฒนธรรมที่มีความสุขตลอดเวลาจะทำยังไงอะไรก็ได้ และที่สำคัญฉันขอบอกเลยนะ ตอนที่ฉันไปเมืองไทยเนี่ย ร้านเสื้อผ้า plus size อะมีชาวต่างชาติเยอะมากๆเลย แล้วก็ฮิตกันในหมู่คนท้องถิ่นด้วยนะ โซฟีบอกว่าฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมจะต้องไปหัวเราะเยาะด้วย จริงๆเนี่ยคนเราจะมีรูปร่างอ้วนผอมหรือว่ายังไงก็แล้วแต่ไม่ควรจะไปหัวเราะเยาะคนอื่นนะ นี่แหละคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับคนที่อยู่ในวัฒนธรรมตะวันตก แคโรบอกว่าในฐานะที่ฉันเป็นคนอ้วนคนหนึ่งฉันรู้สึกว่าชื่อร้านน่ะน่ารักดีนะ อยากจะให้มีร้านแบบนี้เยอะในสหรัฐจังเลยอะแพทริเชียบอกว่าอู้ชื่อร้านแบบนี้แหละ คือร้านที่แบบสร้างสรรค์ทั้งนั้นเลย ชื่อร้านที่ฉันชอบมากที่สุดนี่ก็คือ Fat Cat เป็นแมวเหมียวและยังอ้วนอีก นึกแล้วก็น่ารักจังเลยอะและรู้มาตอนที่ฉันมาเมืองไทยเนี่ย <laughs> ฉันรู้สึกเหมือนกับว่า ทำไมเวลาคนจีนมาเมืองไทยอะถึงแบบว่าหลายๆคนอยากที่จะไปไชน่าทาวน์ให้ได้เลย คือฉันงงมากๆเลย แล้วก็ทำไมในเมืองไทยถึงแบบว่ามีไชน่าทาวน์ที่แบบว่ายิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ นี่แล้วแบบตอนที่ฉันไปถึงนะ โอ้โห คือแบบมีของกินเยอะมากๆ แล้วก็มีอาหารจีนที่เป็นอาหารท้องถิ่นที่นี่ด้วยนะ แต่ว่ารสชาติเนี่ยไม่ค่อยจะเหมือนอาหารจีนจริงๆสักเท่าไหร่ ฉันรู้สึกว่าเหมือนกับรสชาติอาหารในออสเตรเลียมากกว่า ตอนแรกเนี่ยฉันก็งงนะ เอ๊ะ ที่นี่คือกรุงเทพ เอ๊ะ หรือว่าที่นี่คือลอนดอน เอ๊ะ นี่ฉันเดินอยู่ท่ามกลางที่ยุโรปหรือเปล่าเนี่ย คือทุกๆอย่างเนี่ยเหมือนกับว่า เหมือนกับว่าฉันอยู่ในยุโรปเลยอะพูดจริงๆนะ ตอนที่ฉันไปเวียดนามเนี่ย ฉันก็ได้ลองรับประทานอาหารจีน แล้วก็ฉันรู้สึกว่า แปลกๆ คืออาหารเนี่ยสดจริงนะ แต่ว่าฉันรู้สึกว่าการกระบวนการในการปรุงอาหารเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสักเท่าไหร่ แต่ไม่เหมือนที่ไชน่าทาวน์เธอ รู้มาบรรยากาศที่เนี่ยดีมากอาหารรสชาติดีจริงๆ แล้วก็เหมือนกับว่ามีสถานที่ลึกลับ <laughs> เป็นเหมือนกับว่าคนท้องถิ่นเท่านั้นที่จะรู้ แต่ว่าฉันก็รู้และฉันก็ได้มาที่นี่กับลัวของฉันด้วย โอ้โห ดูสิ แต่ละอย่างเนี่ยคือยอดเยี่ยมมากจริงๆ รู้มาฉันได้ลองรับประทานอาหารแบบหลายอย่างเลยอะโอ้โห คือเนี่ยแหละ อาหารบางอย่างฉันก็ถูกใจนะ แต่อาหารบางอย่างฉันก็ไม่ได้ถูกใจแล้วก็ไม่ได้คิดว่าอะไรจะอร่อยขนาดนั้นน่ะ เจเจบอกว่าเยาวราชเนี่ยคือมีชื่อเสียงในย่านไชน่าทาวน์ในเมืองไทย ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นอาหารไทยกับอาหารจีนนะ แต่ว่าฉันรู้สึกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นอาหารจีน รสชาติเขาก็เป็นการปรุงแต่งตามสไตล์อาหารไทยนี่แหละ โฮจิบอกว่าฉันน่าเคยไปลอนดอนด้วยนะ มีไชน่าทาวน์เหมือนกัน ที่นิวยอร์กก็มีไชน่าทาวน์คือแต่ละที่เนี่ยแตกต่างกันไปทั้งหมดเลยอะโดยริกกี้บอกค่ะว่าในบรรดาไชน่าทาวน์ทั้งหมด ฉันชอบไชน่าทาวน์ที่ลอนดอนมากที่สุดแล้วล่ะ วิลเลียมมาบอกค่ะบอกว่าที่นิวยอร์กเหรอฉันรู้สึกว่าฉันไม่ชอบไชน่าทาวน์ที่นั่นเลยนะ เหมือนกับว่ามีแต่อาหารจีนแล้วรสชาติก็แบบไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่อ่ะลินดี้บอกว่าตอนที่ฉันมาเมืองไทยเนี่ยสามีของฉันชอบไชน่าทาวน์ในเมืองไทยมากๆเลยนะเขาบอกว่าอาหารนั้นรสชาติอร่อยจริงๆไมตี้ค่ะบอกว่าแต่ว่าในเยอรมันไม่มีไชน่าทาวน์นะจ๊ะ แมทธิวบอกว่าที่เมืองไทยเนี่ยใครๆก็ชอบไปไชน่าทาวน์เพราะอะไรรู้มาคืออาหารที่นั่นน่ะยอดเยี่ยมมากๆ มีอาหารหลากหลาย แล้วก็มีเครื่องดื่มอะไรมากมายเลยแหละ ผลไม้ก็อร่อย ฉันน่ะตอนไปเมืองไทย ฉันยังไปที่ไชน่าทาวน์เลยนะ โลแกนบอกว่าฉันชอบจริงๆ ไม่ใช่แค่ไชน่าทาวน์นะ ฉันน่ะรู้สึกว่าในกรุงเทพมหานคร มีอะไรให้กินให้สำรวจ แล้วก็มีactivity ให้ทำมากมายเลยล่ะโทนี่บอกว่ารู้มาในสกอตแลนด์ไม่มีไชน่าทาวน์นะจ๊ะโทนี่บอกว่าที่ออกแลนด์นิวซีแลนด์ก็ไม่มีไชน่าทาวน์เหมือนกันจ้ะคริสบอกว่าฉันรู้สึกว่าอาหารจีนแต่ละประเทศเนี่ยก็มีรสชาติที่แตกต่างกันนะ แต่ฉันรู้สึกว่าเยาวราชนี่แหละ เป็นแหล่งรวมอาหารจีนที่แบบว่ารสชาติติดอันดับต้นๆของโลกเลยนะ เวลาใครมาเมืองไทยโดยเฉพาะชาวต่างชาติเขาถึงชอบมาที่ไชน่าทาวน์ไงอีริกบอกว่าฉันรู้สึกว่าย่านไชน่าทาวน์เนี่ยที่โด่งดังเพราะอะไรรู้มา เพราะว่านั่นอาจจะเป็นแหล่งรวมอาหารแปลกใหม่ แล้วก็เป็นอาหารของนานาประเทศด้วย จริงๆไม่ได้มีเฉพาะอาหารจีนเท่านั้นนะ แต่ฉันรู้สึกว่าอาหารจีนเนี่ยมีความหลากหลายมากกว่าอาหารของภูมิภาคอื่นๆมั้งก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่าใครๆก็เลยชอบไปที่ไชน่าทาวน์แต่บางที่เนี่ยไชน่าทาวน์รสชาติอาหารก็ไม่ได้ดีเหมือนกับที่ไชน่าทาวน์ที่เมืองไทย นั่นก็คือย่านเยาวราชนั่นเอง ฉันรู้สึกว่าที่เนี่ยมีรสชาติที่อร่อยจริงๆ แอนนี่บอกว่าฉันรู้สึกว่าในอเมริกาเนี่ยคนจีนส่วนใหญ่เขาไม่ได้อนุญาตให้ไปอยู่ที่อื่น ก็เลยเหมือนกับว่ามีการรวมตัวคนจีนให้อยู่ในสถานที่ที่เหมือนกับว่ารวมกันอยู่ในบางเมืองแล้วก็บางเขตเท่านั้นเอง แต่สำหรับไชน่าทาวน์ในเมืองไทยเหรอฉันรู้สึกว่าเป็นย่านที่คนจีนมารวมตัวกันตรงนี้มากกว่านะ มีความเป็นอิสระเสรี แล้วก็สามารถจะทำอะไรก็ได้ แต่ว่ามีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมา เพราะในเรื่องรสชาติของอาหารนี่แหละ ดอมค่ะบอกว่าอาหารจีนในแต่ละประเทศเนี่ยรสชาติแตกต่างกันจริงๆนะ แต่สำหรับฉัน ฉันชอบมากๆเลยตอนมาเมืองไทย เพราะว่าที่เนี่ยมีอาหารให้เลือกมากมาย และรสชาติอะฉันชอบจริงๆ แล้วเพื่อนๆล่ะคะใครชอบไปลองรับประทานอาหารแปลกใหม่ ที่ย่านไชน่าทาวน์บ้างสำหรับแอดมินรู้สึกว่าไปแล้ว หรือว่าอาจจะเพราะว่าเราอยู่กรุงเทพมาตั้งแต่เกิดแล้วก็เลยเฉยๆ แต่ว่าอาหารแซ่บๆที่ถูกใจมากที่สุดก็คืออาหารที่แบบว่าแซ่บๆส้มตำปลาร้าอะไรแบบนี้ล่ะค่ะอ๋อและอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆก็คือตุ๊สไก่ย่าง <laughs> ชอบสุดๆเลย เพื่อนๆชอบหม่ำอะไรกันบ้างอย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ